ซึ่งวิธีการออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องออกกำลังกายเฉพาะกล้ามเนื้อที่อยู่แถวนี้นะทางด้านหลังและอยู่ชั้นลึกแล้วก็กล้ามเนื้อที่ติดกับกระดูกสันหลังเท่านั้น ทีนี้เราจะทำการ เกร็งกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านข้างโดยการจับตรงในคนที่มีอาการปวดหลังเป็นๆหายๆครับอยู่มาวันดีคืนดีหลังจากที่เรามีอาการปวดหลังเนี่ยเวลาเราขยับบิดตัวบิดซ้ายบิดขวาแค่นี้กลับมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ที่หลังนะไม่ใช่อยู่ที่ก้นหรือว่าอยู่ที่สะโพกนะอยู่ที่หลังเลยใครมีอาการนี้อยู่บ้างไหมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรและเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับก่อนอื่นเช็คสัญญาณหน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมเดี๋ยวเราจะเริ่มกันครับอาการที่พูดถึงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันเกิดจากข้อต่อที่บริเวณหลังส่วนล่างพวกนี้ครับซึ่งจริงๆเนี่ยสำหรับ อาการพวกนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นส่วนของโรคกระดูกสันหลังมันจะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับดังนั้นใครที่เริ่มมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยเป็นเพราะว่าข้อต่อตรงนี้มันจะเริ่ม เสียดสีกันแล้วก็เคลื่อนไหวแล้วหลุดออกได้ง่ายแล้วก็ทำให้ตัวแก๊สมันปลดออกทีนี้ การที่เราทำเสียงแบบนี้อยู่เรื่อยๆหรือว่ายังมีเสียงแบบนี้พอกระดูกสันหลังมันเริ่มเสื่อมเนี่ยมันเสื่อมยังไงรู้ไหมฮะมันเสื่อมตรงนี้ครับข้อต่อสองฝั่งซ้ายขวาไอ้ที่มันมีเสียงมันเปิดฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีเสียงดังได้ครับแล้วก็แต่ละข้อแต่ละข้อนี้มีหมดนี้ข้อต่อเริ่มเสื่อมเนี่ยมันก็จะเริ่มบิดหมุนอีกอันนึงก็จะเริ่ม อีกตัวนึงที่จะเสื่อมก็คือตัวหมอนรองกระดูกมัน ตีบแคบลงนะครับพอมันตีบแคบลงมันจะเคลื่อนออกจากกันพอมันเคลื่อนออกจากกันมันจะกดทับเส้นประสาทแล้วอาจจะทำให้เรามีอาการปวดหลังอยู่เรื่อยๆแล้วก็พอไปเอ็กซเรย์คุณหมอก็บอกว่าเอ๊ะ มันก็กระดูกสันหลังก็ดีอยู่นะแต่จริงๆแล้วมันเริ่มมีการเคลื่อนเริ่มมีการหลวมเกิดขึ้นที่บริเวณหลังครับอาการพวกนี้เราเรียกว่าหลังหลวมด้วยครับถ้าเผื่อเราเป็นหลังหลวมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆโอกาสที่จะเกิดกระดูกสันหลังเคลื่อนก็จะตามมาครับมันก็เป็นลักษณะของหลังเสื่อมชนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะดังนั้นวิธีการที่เราจะดูแลมันเราจะดูแลยังไงเราไม่อยากให้มันเคลื่อนมากขึ้นเรามีวิธีการออกกำลังกายครับซึ่งวิธีการออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องออกกำลังกายเฉพาะกล้ามเนื้อที่อยู่แถวนี้นะทางด้านหลังและอยู่ชั้นลึกแล้วก็กล้ามเนื้อที่ติดกับกระดูกสันหลังเท่านั้นดังนั้นหลายๆคนจะบอกว่า เอ๊ะ เวลาเราไปยิมเราก็ไปออกกำลังกายในท่าที่เป็นซิทอัพแล้วใช้พวกกล้ามเนื้อซิกแพคใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เน้นกล้ามเนื้อมัดนั้นเราจะต้องเน้นกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้แล้วก็ใกล้ๆกับกระดูกสันหลังรวมไปถึงกล้ามเนื้อที่อยู่มาอ้อมมาทางด้านหน้าที่อยู่ชั้นลึกๆด้วย มาดูวิธีการบริหารกันครับ อันนี้ใครมีอาการนี้อยู่ไหม ถ้ามีอาการกดหนึ่งด้วยนะเสียงดังก๊อบแก๊บนะแต่การออกกำลังกายนี้บอกเลยว่าไม่ได้ช่วยทำให้เสียงหายดังนะครับแต่มันจะทำให้เราไม่ปวดหลังเรื้อรังได้โอเคมาดูกันครับนี้วิธีการนะให้เรานอนหงายในลักษณะนี้ครับ นอนเสร็จปุ๊บนะครับให้เราลองชันเข่าขึ้นมาแบบนี้สองข้างนะครับเสร็จแล้วหายใจเข้า ท้องป่องหายใจออกท้องยุบ เข้า หายใจออกท้องยุบ แบบนี้สัก 3-5 รอบก่อนนะครับ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อ ชั้นลึกนะครับ ทีนี้เราจะทำการ เกร็งกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านข้างโดยการจับตรงนี้ไว้นะครับ พร้อมกับกดหลังที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้ให้มันลงติดเบาะ แล้วก็เขย่า แบบนี้ไว้ พยายามให้มันเป็น เขาเรียกว่าลูปเดียวกันเนาะกดหลัง เขย่าพุง แบบนี้ แล้วพักนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตนะ อันนี้แบบเริ่มต้นเลยนะครับกดหลังเขย่าพุง ให้ทำ10 รอบนะครับหายใจเข้าออก10 รอบ โดยที่กดหลังไว้ตลอดแล้วก็เขย่าพุงพอได้ไหมมันจะยากนิดนึงนะทีนี้เพิ่มอีกนิดนึง พอเราได้แล้วให้เราขมิบก้นเข้าไปด้วยขมิบก้นนะ ขมิบก้นกดหลังติดเบาะเขย่าพุง หายใจเข้า จนครบ10 รอบ จนครบ10 รอบเอาใหม่นะครับกดหลัง ขมิบก้นเขย่าพุง แบบนี้ พอได้ไหมประมาณนี้นะประมาณนี้นะอันนี้สอน concept ก่อนนะแต่เดี๋ยวจะพาสอนแบบเป็น flow เลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันจะต้องออกกำลังกายแบบเพิ่มความแข็งแรงมีท่าที่มันยากกว่านี้นะครับอันนี้เพิ่งเริ่มต้นแต่เราต้องเริ่มจากตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากตรงนี้ไม่ได้แล้วเรา turn ไปยากๆเนี่ยมันจะทำให้ตัว กล้ามเนื้อไม่ทำงานแล้วเราจะฝึกไม่ถูกวิธีดังนั้นให้เริ่มจากตรงนี้เอาไปทำเป็นการบ้านนะครับส่วนใครที่ชอบดัดหลังบิดตัวบิดให้มันมีเสียงดังมันจะเบาแค่ชั่วคราวนะแต่ว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลับมาปวดใหม่แล้วเราก็จะปวดมากขึ้นแล้วอาการปวดในแต่ละครั้งมันจะแย่ลงก็คือ ปวดตอนแรกอาจจะวัน2วันหายพอรอบที่2อาจจะประมาณสักอาทิตย์นึงหายรอบที่3อาจจะเป็น 2-3 อาทิตย์หายรอบที่4ไม่หายเลยต้องทานยารอบที่5ไปหาหมอฉีดยาละรอบที่6ต้องไปทำกายภาพร่วมกับการกินยาฉีดยาแล้วสุดท้ายต้องผ่าตัดนะครับถ้าใครไม่อยากจะ turn ไปขนาดนั้นถ้าเริ่มมีอาการปวดหลังแล้วทำท่าพวกนี้ไว้ด้วยก็จะช่วยทำให้อาการปวดหลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยดีขึ้นได้ครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไปด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับ ใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage ที่ยังไลฟ์อยู่นี้นะครับ หรือว่า LINE ของเรานะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @บัณฑิตคลินิก เดี๋ยวมีทีมแอดมินช่วยตอบคำถามนะครับ ใส่คำถามเบื้องต้นให้ด้วยนะครับว่าเป็นอะไรอายุเท่าไหร่น้ำหนักส่วนสูงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมีคำถามตัว list ให้ตอนแรกนะครับ ส่วนใครที่อยากจะขอคลิปวิธีการออกกำลังกายพวกนี้เราทำไว้เยอะมาก ใครสนใจกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของเราได้ครับ ก็จะมีคลิปต่างๆ มากมาย แต่ถ้าหาไม่เจอก็ทักถามทางแอดมินได้เลย ส่วนใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรัง ไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงทำอะไรไม่รู้ถูกหรือผิด หรืออยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดนะครับ ก็เรามีบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดให้บริการนะครับทั้งหมด 3 สาขา ที่กรุงเทพมหานครที่อุบลราชธานีนะครับมี 2 สาขาด้วยกันนะครับ ก็ใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 085 369 9977 ครับ 0853699977 อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้นะครับ สนใจสอบถามได้เลย ส่วนใครอยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอาการแบบไหนก็แนะนำกันเข้ามา เดี๋ยวผมจะเอามาสอนให้นะ แล้วใครที่ทำแบบนี้ได้เป็นยังไงบ้าง มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวไม่ใช่ท้ายคลิปใต้คอมเมนต์เดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ
หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลย ส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถไลน์เข้ามาได้ที่ Line OA ของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @bunditclinic ครับ ส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข 0853699977 0853699977 สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขานะครับ แล้วพบกันไลฟ์หน้า สวัสดีครับ